สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมมาดูนะคะว่าดาวมฤตยูเนี่ยที่เพิ่งย้ายในวันที่ แปด มีนาคมเนี่ยนะคะ จะส่งผลนะคะในเรื่องของคำว่าพันธุนะคะในในราศีพฤษภนะคะ มฤตยูอะค่ะเป็นดาวที่ แทนพระศิวะนะ พระศิวะคือผู้สร้างและผู้ทำลาย มฤตยูแทนท้าวเวสสุวรรณนะคะคือความตาย ดังนั้นเวลาท่านแบบ โคจรไปอยู่ในช่องไหน ท่านก็จะทำลายช่องนั้นนะ ทำลายเนี่ยถ้าเรามองในแง่ดีก็คือทำลายเพื่อสร้างสิ่งใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รับมือให้ดีมันก็คือการทำลายล้างนั่นแหละนะคะ และโคจรไปเจอดาวอะไรนะคะ ในพื้นดวงก็จะทำลายดาวดวงนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้คำว่าพันธุเนี่ยนะคะ เราแปลนะได้ทั้งในเรื่องของนามธรรมและรูปธรรมนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของรูปธรรมเรื่องของบุคคลเนี่ยนะคะ พันธุแปลว่าครอบครัวเน้นที่คุณแม่นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินนะคะ สิ่งของก็คือเรื่องของบ้านนะคะ ที่ดิน นะคะ เรื่องของรถยนต์นะคะ อันนี้คือพันธุ ในส่วนของเรื่องของนามธรรมเนี่ยนะคะ ก็คือพันธุแปลว่า เรียกว่าเป็นช่องเบียนอะ ช่องเบียนคือมันจะต้อง ไม่ได้แบบดีนะคะ หรือไม่ได้เสีย เป็นอยู่กลางๆ อยู่ที่ว่าเราทำให้มันเกิดขึ้นมาหรือเปล่า คำว่าพันธุเนี่ยเรียกว่าเป็นช่องเบียนตามหลักโหราศาสตร์นะคะ ก็คือเรื่องของการพยายามที่จะทำสิ่งนั้น อันนี้คือนามธรรมนะคะ ทีนี้พอมฤตยูโคจรเข้าสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ถึงคำว่าพันธุแน่นอนละว่ามันจะต้องมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวของเรานะ มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นในเจ็ดปีนี้ในเรื่องของครอบครัวของเรา เปลี่ยนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการโยกย้ายบ้านนะคะ จากทำงานที่บ้านก็อาจจะไปทำงานนอกบ้านนะ หรือเปลี่ยนก็คือเรื่องของการเรโนเวทบ้านซ่อมแซมบ้าน เพราะบ้านเรามันอาจจะเสื่อมมันอาจจะพังก็ได้นะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของทรัพย์สินของเราบ้านของเราที่ดินของเรานะคะ รถของเราอ่ะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนคันใหม่อ่ะซ่อมแซมคันเก่าอ่ะนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของ อะไรที่มีดาวมฤตยูมาสัมพันธ์คือความความเสื่อมลงของสิ่งสิ่งนั้น หรือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งสิ่งนั้นไป บ้านที่ดินครอบครัว หรือสุขภาพที่จะต้องระวังก็จะเป็นสุขภาพของคุณแม่ นะคะ ที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยตามไปด้วยเรื่องของอายุนะคะนะคะ ก็เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ดาวมฤตยูคือเรื่องของโรคอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของบุคคลที่เรารักในครอบครัว เรื่องของทรัพย์สินของเรานะ ที่มันมีเรื่องของการแตกหักเสียหายเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มฤตยูอ่ะคือเรื่องของความทุกข์ พันธุคือเรื่องของความพยายาม แสดงว่า ในเจ็ดปีนี้นะคะ อย่าพยายามนะคะที่จะทำอะไรแบบ เกินตัวเกินกำลัง บางทีเราพยายามไปในเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัว เรื่องของงานที่เราจะทำเนี่ยบางคนทำงานที่บ้านใช่ไหมคะพยายามสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่พ้นความทุกข์นั่นเองนะบางที พยายามแทบตายลุงนี้อยู่เฉยๆเท่าเท่าทุนเท่าตัวอารมณ์จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะก็ อย่าพยายามหาเรื่องใส่ตัวอารมณ์มันจะเป็นประมาณนั้นอันนี้กรณีที่ว่าคุณไม่มีดาวอะค่ะลอยอยู่ในช่องคำว่าพันธุเลยนะอันนี้คือความหมายกลางของคำว่ามฤตยูเข้าช่องพันธุแต่แต่ละบุคคลน่ะเวลาเราผูกดวงมาแล้วอะค่ะแต่ละคนนะคะก็อาจจะมีดาวลอยอยู่ในช่องราศีพฤษภหรือไม่มีนะคะกรณีถ้าเกิดว่าคุณมีดวงดาวที่ลอยอยู่ในช่องราศีพฤษภมฤตยูก็จะทำปฏิกิริยากับดาวดวงที่ลอยนั้นด้วยนะคะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงออกไปนะคะเปลี่ยนก็คือว่ามันจะไม่คงสภาพเดิมอะนะคะจากสีดำก็จะเป็นสีขาวจากสีม่วงเป็นสีเขียวคือมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทีนี้ถ้าคุณมีดาวอาทิตย์นะคะลอยอยู่ในราศีพฤษภนะคำว่าพันธุของคุณนะคะก็แสดงว่านะคะอาทิตย์คุณก็จะแบบ เปลี่ยนสภาพไปนะคะแต่ ในพื้นดวงเนี่ยต้องเรียกว่า เราจะมีความพยายามนะที่อยากจะมีเกียรติมีชื่อเสียงพยายามนะที่อยากจะมีความเป็นผู้นำนะเพราะว่าช่องพันธุเป็นช่องเบียนแปลว่าดาวอาทิตย์ที่ลอยหรือดาวดวงใดก็ก็ตามอ่ะที่ลอยอยู่ในช่องคำว่าพันธุอ่ะมันต้องใช้ความพยายาม มันจึงจะเกิดเรื่องนั้นเกิดขึ้น ต้องขวนขวายจึงจะเกิดแบบนั้นพอมีดาวมฤตยูมาก็เลยทำให้ไม่ต้องพยายามจะมาเองนะคะในช่วงเจ็ดปีนี้จึงโดดเด่นนะคะในเรื่องเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีนะคะบางคนนะคะกลับมาเป็นผู้นำกลับมาทำงานประจำกลับมามียศถาบรรดาศักดิ์กลับมีความโดดเด่น อาทิตย์คือแสงสว่างพระอาทิตย์อาทิตย์คือสิงโตมีความแบบโดดเด่นมียศมีศักดิ์มีหลักมีฐานนะคะมีความเป็นตัวตน มากขึ้นกว่าเดิมนะในช่วงเจ็ดปีนี้นะคะอันนี้คือมฤตยูเจอดาวอาทิตย์ในช่องพันธุนะแต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องของทรัพย์สินของเราสิ่งที่ต้องระวังนะคะเจ็ดปีนี้อาจจะมีแบบเรื่องของเหตุเกิดขึ้นนะจะต้องซ่อมไฟอ่ะไฟฟ้าในบ้านไฟฟ้าในรถนะเรื่องของหลังคาบ้านนะคะหรืออ่ามีเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องของห้องทำงานของเรานะคะอันนี้นะคะส่วนใครมีดาวจันทร์นะรออยู่ที่ราศีพฤษภนะคะก็แสดงว่าในช่วงเจ็ดปีนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณกลับเข้ามาก็เรียกว่าอยู่ในโหมดนะแม่เมียนะก็คือมาใส่ใจมาสนใจในเรื่องของครอบครัวเอ่อมากขึ้นนะแบบ อาจจะมาใส่ใจเพราะคนในครอบครัวไม่สบายก็ได้หรือแบบว่าสำนึกได้แล้วว่าที่เคยทอดทิ้งลูกเมียไปที่ไม่ค่อยกลับบ้านกลับช่องมาดูแลคนในครอบครัวเท่าไหร่ก็จะรู้สึกว่า มีความอยากนะคะที่จะ กลับบ้านนะกลับมาดูแลคนในครอบครัวดูแลผัวเมียมาใส่ใจนะบางคนก็โหแบบไม่เคยทำกับข้าวเลยนะก็จะมีแบบอารมณ์ว่าอยากจะเป็นแม่ศรีเรือนอยากจะเป็นพ่อครัวนะอยากจะมาดูแลบ้านช่องห้องหอให้มันแบบ เอ่อดีขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะนะคะ ส่วนในเรื่องของบ้านเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของการแตกหักเสียหายของข้าวของภายในครัวนะคะ ต่อไปนะคะก็คือดาวอังคาร ถ้าใครมีดาวอังคารเนี่ยนะคะลอยอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเจ็ดปีที่คุณรู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมานะคะ ปฏิวัติตัวเองนะคะ จากที่เคยแบบ ไม่ชอบเดินทาง ไม่ชอบไปไหนเลย ไม่ชอบออกกำลังกายนะ ไม่มีทักษะ ไม่มีฝีมืออะไรเลยนะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกว่าอยากจะหาเขาเรียกว่าวิชาชีพนะคะ อยากจะหาความสามารถพิเศษให้กับตัวเองนะคะ ก็อาจจะไปแบบว่า ฝึกฝนนะ จากที่ไม่ออกกำลังเกกำลังกายเลย เขาไปเรียนแอโรบิกนะ ไปเข้าคอร์สฟิตเนส นะคะ ทำให้มันมีการเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวอ่ะ จากที่ไม่ค่อยเดินทางไปไหนนะ ก็จะแบบไปนู่นไปนี่นะ อ่า แบบขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวออกกำลังกายนะ หรือไปแบบเรียนอะไรที่มันมีแบบเรื่องของทักษะ อ่า ความสามารถเพิ่มเติม นะคะ ก็จะมี skill อะไรบางอย่างเนี่ยเพิ่มเติมนะในช่วงเจ็ดปีนี้นะ ส่วนความเสียหายในบ้านที่อาจจะเกิดขึ้นนะ ก็คือเรื่องของ อ่า อังคารคือดาวธาตุลมอะนะคะ เรื่องของพวกหน้าต่างนะคะ ระบบลมในในบ้านอ่ะพัดลมแอร์นะคะ หรือหรือรถนะคะ ก็จะเป็นแบบพวกรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รถ รถยนต์แบบ พวกรถญี่ปุ่นอ่ะอะไรอย่างเงี้ย หรือรั้วนะคะ อาจจะมีการซ่อมแซมเสียหายเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรสัมพันธ์ ถ้าคุณมีดาวพุธลอยนะคะ อยู่ในราศีพฤษภนะ ก็แสดงว่าในเจ็ดปีนี้นะ จะเป็นช่วงที่แบบ ไม่รู้ทำไมอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรแบบว่าค้าขาย อยากจะลุกขึ้นมาเปิดธุรกิจนะคะ ทำกิจการนะ มาขายของค้าขายอะไรบางอย่างนะ ทำธุรกิจนั่นเองนะคะ ก็มองว่าเป็นช่วงเจ็ดปีที่ มันจะมีแบบ อะไรในหัวเยอะที่อยากจะแบบคิดคำนวณเป็นเรื่องของรายได้ผลประโยชน์เงินทุนอ่าลงทุนกิจการอ่าเล็กๆของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นในเรื่องของ ครอบครัวนะคะ หรือบ้านนะก็จะต้องวางต้องระมัดระวังนะ ในส่วนของเรื่องของดาวพุธนะคะ ก็คือเรื่องของการกินนะคะ การกินก็คืออ่าที่ตู้เย็นอ่าของเราอาจจะเสียนะ หรือเรื่องของอ่าดาวพุธคือดาวธาตุน้ำอ่าห้องน้ำนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพฤหัสนะคะ อยู่นะคะ ในช่องพันธุเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเจ็ดปีที่เราแบบว่า คืออยากจะลุกขึ้นมาเรียนรู้ค่ะ บางคนแบบเรียนต่อนะคะนะคะศึกษาต่อเลยนะคะ ในสิ่งที่เราแบบตั้งใจมานานไม่ได้ทำสักทีนะ ก็จะได้มาทำในคราวนี้ หรือมีแบบโอกาสในเรื่องของการถูก support นะ จากผู้ใหญ่ นะ ไม่ต้องแบบไปคอยพยายามตื้อพยายามขอว่าเออมาช่วยหน่อยนะแบบนี้แบบนั้น คือเหมือนแบบจะมี พฤหัสคือผู้ใหญ่อะคือมาคอย support เราเลยโดยที่ไม่ต้องร้องขอ อาจจะเพราะว่าเราอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก็ได้นะ เพราะว่าเราอาจจะมีการเรียนรู้นะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา มีการ up upskill upscale เราขึ้นมา มีเรื่องของการศึกษาเกิดขึ้น พอเรามีการศึกษาเราก็จะมีแบบ วัยวุฒิคุณวุฒิหรือเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มของผู้หลักผู้ใหญ่นะมากขึ้นก็เลยทำให้กลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็จะคอยมา เรียกว่ามา support มาช่วยเหลือ เรานะในช่วงเจ็ดปีนี้นะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเอ่อภายในบ้านเนี่ยก็ต้องต้องระวังในเรื่องของต้นไม้นะ ต้นไม้อาจจะตายนะได้นะคะเอ่อเรื่องของอ่าหนังสือนะคะ หนังสือถูกปลวกมอดกินนะหรือเสียหายเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของห้องพระนะคะ ก็อาจจะมีการ renovate เปลี่ยนแปลงหรือเกิดหรือเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้นะจากการที่ดาวมฤตยูทำลายนะคะ ต่อไปนะคะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะคือเรื่องของเงินทองและความรักนะคะ กิเลสทั้งหลายนะ จากที่ปกติไม่ค่อยอยากอะไรเท่าไหร่หรอกนะ ไอ้พวกเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบทำไมไม่รู้เจ็ดปีนี้นะ แบบ เรื่องของเงินทองอ่ะมันอยู่ในจิตใจเลยแบบอยากจะวางแผนทางการเงิน อยากจะมีเรื่องของการได้เงินเยอะขึ้น อยากจะสวยอยากจะหล่อนะคะ อยากจะแบบว่ากลับมาแต่งเนื้อแต่งตัว อยากจะแบบว่าไปเที่ยวในที่ดีๆ อยากจะได้กินของดีๆ อยากจะมีความรักที่สวยงามนะคะ อยากจะท่องเที่ยวไปใช้ของฟุ่มเฟือยแบรนด์เนม อยากจะมีเงินเยอะๆนะคะ อะไรกลุ่มเนี้ยนะคะ คุณก็จะแบบลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ไม่เคยทำคุณจะก็จะกลับมาทำนะ แต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมครบนะคะ อยากมีเงินมีทองนะคะ อันนี้ คือดาวศุกร์ลอยอยู่ในคำว่าพันธุเจอกับดาวมฤตยูนะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องที่บ้านเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของของมีค่านะคะ จะแตกหักสูญหายเสียหายได้นะในช่วงเวลานี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าถ้าคุณมีดาวเสาร์นะคะ โคจรลอยนะคะ อยู่ในช่องพันธุเนี่ยนะ แปลว่า มันจะเป็นช่วงปีเจ็ดปีที่คุณจะเหนื่อยเครียดเหนื่อยหนักนะ มีความทุกข์ใจนะคะ ต้องอดทนมากนะ ต้องฝ่าฟันมากนะ ต้องมีความละเอียดรอบคอบ ความเครียดเป็นเป็นเพื่อนของเรานะ ก็คืออยู่กันกับเรานะคะ ก็เลยมองว่าเป็นช่วงหนักหนาสาหัสอึดเหนื่อยทุกข์ นะคะ มากๆนะ สำหรับคนที่มีดาวเสาร์ลอยอยู่ในช่องพันธุเนี่ยนะคะ ก็ต้อง balance จิตใจให้ดี คุณอาจจะมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เลยทำให้เกิดความเครียดความทุกข์ความเหนื่อยความหนักนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบต้อง balance เรื่องของจิตใจให้ดีๆนะคะ ในส่วนของเรื่องบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะต้องระวังเรื่องของโครงสร้างบ้านนะคะ โครงสร้างนะ เสาเสาอาจจะผุจะกร่อนนะ ด้วยเรื่องของ สนิมก็ได้หรือโครงสร้างมันอยู่มานานแล้ว อาจจะผุพังนะ เกิดเกิดเกณฑ์การเสียหายได้นะคะ ต่อไปราหูค่ะ ราหูนะคะ อยู่ในช่องพันธุเนี่ยนะคะ เจอดาวมฤตยูนะ จะเป็นเจ็ดปีที่แบบรู้สึกว่าทำไมชีวิตวุ่นวายอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเรื่องแบบเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ แต่ถ้าเรามองในด้านดีนะ ความวุ่นวายเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะสร้างโอกาสนะ หรือสร้างอะไรบางอย่างให้กันกับเราก็ได้นะ บางทีคุณอยากจะทำแบบ อะไรมากมาย หรือมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะเลยอ่ะ ให้คุณทำ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ จนทำให้คุณแบบโอ้โหไม่ได้หลับได้นอนเลย มันแบบวุ่นจริงๆเลยชีวิตฉันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มองว่าก็เอ่อเลือกนะคะ ถึงมันจะวุ่นนะ แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นโอกาสนะคะ เราก็สามารถรับมือนะกับปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของบ้านเนี่ยต้องระวังเรื่องของปลวกกินบ้าน ระวังเรื่องของปัญหา ถ้าเกิดคุณมีรถยนต์ คือราหูคือดาวธาตุลมอ่ะ ก็คือรถยนต์ที่เป็นแบรนด์นอกนะคะ แบรนด์แบบว่ามีชื่อเสียงแบรนด์นอกแบรนด์แพงอ่ะนะ เบนซ์ บี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย วอลโว่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลุ่มนี้นะก็ต้องระวังเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะคะกับ ของข้าวของเครื่องใช้ของคุณนะคะโดยแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่มาจาก ต่างแดนนะของแบบ import อะไรพวกนี้ที่มาอยู่ในบ้านก็จะอาจจะเกิดเรื่องของเกณฑ์การผุพังเสียหายนะแตกร้าวได้นะคะ ต่อไปนะคะคือดาวเกตนะคะนะถ้าคุณมีดาวเกตลอยอยู่ในคำว่าพันธุเนี่ยนะคะแสดงว่าจะเป็นช่วงเจ็ดปีเนี่ยที่คุณจะเข้าไปสัมพันธ์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศนะอาจจะเดินทางบ่อยเลยโอ้เดินทางต่างประเทศเป็นว่าเล่นนะหรือว่าเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยี นะคะในช่วงเจ็ดปีนี้นะแต่ก็มองว่านะพอมฤตยูมาทำปฏิกิริยามันเหมือนเรื่องบุญมีแต่กรรมบังอ่ะ มันก็จะเป็นแบบบางทีเราอยู่ในช่วงสูงวัยเนาะอยากจะรู้จังเลยแบบวิวัฒนาการเทคโนโลยีเข้าไปถึงไหนนะคะเข้าไปเรียนเลยอ่ะพวกอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับเรื่องของสื่อสมัยใหม่ไปเรียนรู้สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ใช้ลูกทำอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบว่าเรื่องของการทำบุญทำกุศลโอ้ยทำเยอะแยะเลย อ่าเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมีเออไปอ่ะเดินทางไป ทำบุญเลยโอ้ต่างประเทศเขาบอกว่าอ๋อไปมูตรงนั้นตรงนี้ดีอ่ะก็แบบไปมูอะไรกับเขาอ่ะสุดท้ายก็เหมือนกับแบบ บุญมีแต่กรรมบังก็ไม่เห็นจะสำลิดผลเลยนะหรือว่าทำบุญกับใครไปช่วยเหลือใครไปก็เหมือนแบบ เออทำคุณไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็จะมีแบบเรื่องบุญมีแต่กรรมบังนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่คิดมากนะมันก็จะเป็นโอกาสที่เราจะได้ เข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของเทคโนโลยีนะก็ดีนะคือถ้าเรามองทุกอย่างไปในเชิงแบบ positive อะค่ะเวลาเรื่องลบมาเนี่ยเราก็จะแบบปล่อยได้วางได้นะไม่ไม่ได้ยึดติดกับมันนะก็เล่นไปตามเกมเล่นไปตาม แผนที่ชีวิตหรือดวงดาวนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของบ้านเนี่ยนะคะก็ระมัดระวังเรื่องของ สิ่งของที่เป็นสิ่งของนวัตกรรมนำสมัยเทคโนโลยีอ่ะมันจะเสียหายได้ นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรโห import มาอันนี้แบบเป็นเทคโนโลยีใหม่เลย เครื่องกรองน้ำแบบโหวิลิสมาหลาเครื่องกรองฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเกิดเรื่องของเขาเรียกว่ามันเสียหายอ่ะ มันเสียหายแล้วเกิดแบบว่าอ้าวอะไรไม่มี เพราะว่ามันมันล้ำสมัยเกินไปอ้าวเหมือนบุญมีแต่กำบังเลยสุดท้ายฉันก็ซ่อมไม่ได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเวลาซื้อเรื่องของเทคโนโลยีอะไรเข้าบ้าน หรือแบบรถไฟฟ้าอะไรที่มันล้ำเกินไปอ่ะบางทีแบบพอมันมาอยู่กับเราอ่ะ มันก็จะเกิดเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นแล้วก็จะซ่อมยากไปอยู่กับคนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาแต่พอดีเรามฤตยูเจอดาวเกตเนี่ยบุญมีแต่กำบังเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ก็ เลยทำให้อาจจะเสียเงินฟรีอะไรประมาณนี้ซื้อมาไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็นสุดท้ายก็กลับไปใช้แบบแมนนวลแทนประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวมฤตยูนะโคจรสัมพันธ์กับดาวมฤตยูเดิมนะก็จะทำให้ เกิดเรื่องของความอ่อนแรงขึ้นในเรื่องของบ้านและครอบครัวนะนะคนในบ้านเนี่ยโดยเฉพาะคุณแม่ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะหรือว่าในเรื่องของครอบครัวเราอ่ะรู้สึกว่า มัน อาจจะแบบ บ้านอาจจะแบบเก่าๆหรืองานอาจจะไม่ค่อยเดินเรื่องของความแบบ เรื่องบ้านเรื่องงานมันดูแบบงั้นๆน่ะมันไม่ได้แบบมีอะไรโดดเด่นมันเหมือนแบบมฤตยูกับมฤตยูเจอกันมันเหมือนมีวิญญาณสองดวงอ่ะเข้าใจไหมมันก็จะแบบแบ่งภาคออกไงมันก็เลยไม่ดีอ่ะมันแบบกลางๆแบบหรืออ่อนแรงลงอะไรประมาณนี้นะคะเรื่องของบ้านก็จะเก่าจะซีดเออแบบคนในบ้านเฉยๆเฉยชาดูยังไงไม่รู้อะไรประมาณนี้นะคะทีนี้พอคำว่าพันธุอ่ะจริงๆจะสัมพันธ์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณแม่เป็นหลักด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้นะคะถ้าใครเนี่ยนะคะมีคุณแม่ที่มีสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วหรือว่าคุณแม่เราอยู่ในช่วง สูงวัยอย่างนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของโรคตามดาวด้วยนะคะที่อาจจะส่งผลกับท่านนะคะอย่าง ถ้าเกิดว่ามฤตยูเจออาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะท่านก็ต้องระวังด้วยเรื่องของโรคหัวใจโรคที่เกี่ยวข้องกับดวงตาความดันอย่างเงี้ยนะคะเป็นเรื่องที่โรคที่จะต้องระวังเป็นพิเศษถ้าเกิดมฤตยูเจอจันทร์เดิมอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็ต้องระวังเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับน้ำเหลืองน้ำหนองนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบเต้านมอะไรอย่างเงี้ยมฤตยูเจอดาวอังคารนะเรื่องของการเคลื่อนไหวแข้งขาอ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยการถูกของมีคมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมฤตยูเจอดาวพุธอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ต้องระวังเรื่องของโรคเบาหวาน นะเรื่องของการจดจำสมองอาจจะเสื่อมลงนะคะก็ต้องระวังอ่ะพวกอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมฤตยูเจอพฤหัสอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ต้องระวังเรื่องของระบบหัวใจ นะเรื่องของการย่อยในกระเพาะอาหารนะเรื่องของสมองอีกเช่นเดียวกันนะคะการเรียนรู้อาจจะช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะพอมฤตยูเจอดาวศุกร์นะคุณแม่ก็จะต้องระวังนะเรื่องของ โรคไตต่างๆนะเรื่องของนิ่วนะคะเรื่องของระบบปัสสาวะนะผมผิวนะก็จะเสื่อมสภาพลงนะคะมฤตยูเจอดาวเสาร์นะคุณแม่ต้องระวังเรื่องของโรคกระดูกทั้งหลายนะเรื่องของโรคภูมิคุ้มกันต่างๆ เอส แอล อี นะภูมิคุ้มกันอาจจะตกในช่วงเวลานี้นะเรื่องของความเครียดนะความวิตกกังวลโรคซึมเศร้านะคะมฤตยูเจอราหูนะคุณแม่นะคะก็จะต้องระวังนะเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคตับ นะ ไวรัสตับอักเสบทั้งหลายตับนะเรื่องของโรคลมในตัวนะเรื่องของช่องกลางท้องนะคะระบบย่อยอาหารจะไม่ค่อยดีนะเรื่องของ มดลูกนะเรื่องของลมพิษต่างๆนะกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะรวมถึงโรคมะเร็งนะอันนี้ต้องระวังนะคะมฤตยูเจอดาวเกตนะคะมันก็จะเป็นแบบ โรคที่เกิดแบบปุบปับฉับพลัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะอาจจะเป็นแบบโรคเวรโรคกรรมตรวจแล้วไม่เจออยู่ดีก็เจอแบบปุบปับฉับพลันหรือโรคที่เกิดจากพันธุกรรม นะคะ เรื่องโรคที่เกิดจากเส้นประสาทอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เกิดขึ้นอย่างปุบปับนะ ถ้าเกิดมฤตยูนะเจอมฤตยูเดิมนะอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของโรคพันธุกรรมเช่นเดียวกันนะคะหรือโรคที่เกิดขึ้นกับโพรงต่างๆเช่น โพรงจมูกท่อต่างๆท่อน้ำดี รูทวารนะคะหรือโรคที่เกิดแบบมาจากเขาเรียกว่า เป็นโรคเวรโรคกรรมตรวจแล้วไม่เคยเจออยู่ดีก็มาเจอในช่วงเวลานี้นะคะอันนี้จะเป็นโรคที่สัมพันธ์นะกับเรื่องของคุณแม่ของเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในเรื่องของสุขภาพท่านนะคะเอาเป็นว่าใครมฤตยูอยู่ในช่องพันธุอ่ะจริงๆมองว่าควรจะทำประกันนะคะประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุนะคะให้กับ คุณแม่ของเรานะคะในเรื่องของทรัพย์สินของเราบางทีมันแตกหักเสียหายมันก็ยังซ่อมแซมได้นะแต่ในเรื่องของสุขภาพของคนที่เรารักนะคะถ้าเรามีเรื่องของประกันชีวิตไว้นะคะประกันสุขภาพไว้เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายก็จะเป็นเรื่องที่เราจะอุ่นใจนะคะในการดูแลรักษาคนที่เรารักนะคะ ก็รับฟังคำทำนายกันไปแล้วนะคะสำหรับ ทุกๆราศีนะคะว่าดาวมฤตยูเนี่ยมาส่งผลอะไรกันกับคุณแต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนอกจากดาวมฤตยูแล้วนะก็ยังมีดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูซึ่งเป็นดาวรายปีทั้งสี่ดวงอ่ะโคจรย้ายทั้งสี่ดวงนะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะในในในแต่ละปีนะคือมันหาได้ยากมากๆเลยนะคะก็เลยจะทำให้จริงๆแล้วใน ปี หกหก เนี่ยเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของทั้งโลกและรวมถึงดวงเฉพาะรายบุคคลด้วยนะดังนั้นเราจะไม่สามารถดูได้เลยค่ะว่าดาวมฤตยูเนี่ยโคจรแล้วเราจะเกิดอะไรกันกับตัวเราเพราะว่าดาวดวงอื่นๆเนี่ยก็จะส่งผลสัมพันธ์กับเรื่องราวในชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นแนะนำค่ะสำหรับคนที่สนใจนะที่อยากจะทราบนะคะว่าดาวรายปีไม่ว่าจะเป็นมฤตยูดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสเนี่ยที่โคจรย้ายในปีหกหกเนี่ยจริงๆแล้วจะส่งผลนะคะ กับตัวคุณอย่างไร อันนี้ต้องได้มาจากการผูกดวงถึงจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ท่านน่ะโคจรให้คุณหรือให้โทษ แล้วส่งผลด้านใดเป็นพิเศษกับคุณหรือไม่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักไลน์มาเลยนะคะ ค่าครูนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้เป็นคลิปคำทำนายนะคะ สามสิบ นาที ส่งกลับไปนะคะ พร้อมนะคะ วิธีการเรียกว่า ทำบุญนะคะ ให้เหมาะกันกับดวงนะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ กับเรื่องของการยกย้ายของดวงดาวต่างๆค่ะ ขออนุญาตนะคะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะ เนื่องจากว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรย้ายมาอยู่ในช่องการเงินของดวงเมืองและดวงโลก ดาวเสาร์นะคะ โคจรโยกหลังนะในช่องลาภะ และดาวราหูและดาวพฤหัสนะคะ ก็จะโคจรสัมพันธ์ในอยู่ในราศีเมษนะคะ ก็คือในตัวตนของดวงเมืองและดวงโลกค่ะ ชีต้านะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ผู้ฟังนะลูกเพจนะมาร่วมทำบุญกันกับชีต้าค่ะนะคะ ในการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูนะ ถวายโลงศพ ถวาย ผ้าดิบห่อศพนะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นะคะ ก็คือเรื่องของการ ซื้อปูนซีเมนต์นะ ในการสร้างพระนะ สร้างพระก็คือดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะมาร่วมกันนะคะ ทำบุญนะคะ กับชีต้านะคะ สนใจนะคะ ทักไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ขออนุโมทนาสาธุ สวัสดีค่ะ